สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree tips of life here.
ร้อย plus Podcast ที่จะชวนคุณไปค้นหาความลับในการมีสุขภาพดี และชีวิตที่ยืนยาวไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการร้อย plus ในสัปดาห์นี้เมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มีสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการสุขภาพ มีส่วนที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น นั่นก็คือมีการมอบรางวัลโนเบล สาขาการแพทย์ ให้กับนักวิทยาศาสตร์ ชาวเอเชีย ชาวญี่ปุ่น ที่ค้นพบสิ่งที่เรียกว่า Autophagy Autophagy คืออะไรและมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงวงการสุขภาพในปัจจุบันอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ก่อนที่เราจะก้าวไปตรงนั้น เราลองมาพูดถึงรางวัลโนเบล รางวัลโนเบลเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักวิจัยที่ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยทั่วโลกที่มีผลงานในระดับที่เรียกว่าเป็นระดับ master เป็นระดับผลงานชิ้นโบแดงที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ ครั้งแรกที่มีการมอบรางวัลโนเบลก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ที่มาที่ไปของรางวัลโนเบลก็เป็นไอเดียเป็นสิ่งที่ดำริของนักเคมีท่านหนึ่ง นักเคมีคนหนึ่งนั่นก็คืออัลเฟรดโนเบล บางทีเราเราคุ้นเคยกับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ว่าอัลเฟรดโนเบลผู้ก่อตั้งรางวัลโนเบลเป็นผู้คิดค้นระเบิดไดนาไมต์ เนื่องจากเขาเป็นนักเคมีที่คิดค้นระเบิดไดนาไมต์แล้วระเบิดไดนาไมต์เองส่วนใหญ่เอาไปใช้ในทางการสงครามในการทำลายชีวิตและก็ทรัพย์สินตึกอาคาร เขาก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดค้นสิ่งที่เขาค้นพบขึ้นมา มันเป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็เป็นการที่ฆ่าชีวิตของมนุษย์ เขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาค้นพบ เขาจึงมีแนวคิดที่จะมอบทรัพย์สินของเขา เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเงินทุนในการที่จะมอบรางวัลให้กับนักวิทยาศาสตร์ของโลกที่ค้นพบงานวิจัยต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษยชาติ เริ่มต้นก็มี ห้า สาขา สาขาเคมี สาขาการแพทย์ สาขาวรรณกรรม สาขาสันติภาพ และก็สาขาฟิสิกส์ ส่วนในสาขาเศรษฐศาสตร์ เพิ่งมาเริ่มเอาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี่เอง ในครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เนี่ยมีเพียงแค่ห้าสาขา ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลก็จะได้เงินรางวัลที่มีมูลค่าประมาณสักสี่สิบกว่าล้านบาท อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองก็ได้รับเงินจำนวนนี้ ซึ่งเขาก็มอบให้กับภรรยาคนแรกของเขา ซึ่งหลายๆคนก็แซวว่าภรรยาคนแรกมีส่วนในการผลักดันให้มีความสำเร็จในการคิดค้นประกาศทฤษฎีสัมพัทธภาพ เรากลับมาถึงรางวัลโนเบล อีกครั้งรางวัลโนเบลก็จะเป็นรางวัลที่ได้รับจากกษัตริย์ของทางสวีเดน ผู้ที่ได้รับเกียรติประวัติอันสูงสุดอันนี้ของของอาชีพนักวิทยาศาสตร์ก็จะได้รับเงินรางวัล แล้วก็ได้รับรางวัลที่มอบจากกษัตริย์ของประเทศสวีเดน ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ววันที่สามตุลาคมปี สองพันสิบหก มีการประกาศรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ขึ้น ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ตกเป็นของ คนญี่ปุ่นเป็นของคนเอเชียคือศาสตราจารย์ โยชิโนริโอซุมิ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น กับการค้นพบกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการการกินตัวเองของเซลล์ที่เรียกว่า Autophagy เป็นกระบวนการสำคัญใน ระบบร่างกายของมนุษย์เราซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราเคยรู้สิ่งที่เราเคยเชื่อขึ้นมา โดยสรุปของหลักการอันนี้ก็คือว่า เมื่อ ร่างกายของคนเรามีเซลล์ที่เสื่อมสภาพจะมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่เอาเซลล์ที่เสื่อมสภาพหรือเซลล์ที่ชำรุดเซลล์ที่เสียหายเซลล์ที่เป็นเซลล์ ที่ใกล้ตายแล้วเข้ามารวมกัน เรียกว่าการสร้างเยื่อหุ้มแล้วก็ดึงเอาเซลล์ที่เสียเนี่ย เข้ามาอยู่ในในเยื่อหุ้มนี้ นะฮะแล้วก็จะทำการรีไซเคิลเซลล์หรือเรียกว่าการกลืนกินเซลล์ ที่เสียหายแล้วเนี่ยเพื่อให้กลายเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่เป็นกระบวนการรีไซเคิลเซลล์ที่เรียกว่าไลโซโซมเป็นกระบวนการธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นในการที่นำเซลล์เก่าเนี่ยเข้ามารีไซเคิลใหม่ กระบวนการ รีไซเคิลเซลล์เนี่ยจะทำงานได้ดีในวัยเด็กในวัยเจริญพันธุ์ในวัยหนุ่มสาวหลังจากที่เลยวัยนั้นมาแล้วกระบวนการ autophagy ก็จะค่อยๆลดประสิทธิภาพการรีไซเคิลเซลล์ลงจะเหลือเพียงแค่ สิ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ของคนหนุ่มสาว ซึ่งก็เป็น หลักการโดยทั่วไปของสิ่งมีชีวิต โดยที่ธรรมชาติจะสร้างความสมบูรณ์ให้จนกระทั่งถึงวัยเจริญพันธุ์ ธรรมชาติที่ออกแบบมาก็เพื่อให้แพร่พันธุ์ สืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตอย่างแมลงบางชนิด เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่อสืบพันธุ์ออกลูกแล้วก็ตาย สิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งมีชีวิตหลังจากที่ถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วก็จะเริ่มมีการเสื่อมสภาพของร่างกายลง มนุษย์เองก็เช่นกันเมื่อเราเลยวัยเจริญพันธุ์แล้วก็เซลล์ต่างๆก็จะเริ่มถดถอยแล้วก็เริ่มเสื่อม สภาพลง กระบวนการ autophagy ชื่อ autophagy มาจากรากศัพท์ภาษากรีก auto ก็คือตัวเอง บวกเข้ากับ phagein แปลว่ากิน autophagy จึงรวมกันแล้วหมายถึงการที่เรากินตัวเอง ก็คือปฏิกิริยาที่เซลล์ต่างๆเข้าไปกินตัวเองก็คือกินเซลล์ที่ มีความเสียหายเซลล์ที่เสื่อมสภาพลงเพื่อที่จะได้กลายเป็นเซลล์ใหม่ขึ้นมา การค้นพบอันนี้มีความสำคัญยังไงและก็มีบทบาทยังไง เมื่อเซลล์ มีระบบ autophagy ที่กำจัดขยะกำจัดเซลล์ที่เสียหาย ก็จะทำให้เซลล์ที่มีการผิดปกติ น้อยลงจากการที่กระบวนการที่เซลล์ เอาเซลล์ขยะกลับมารีไซเคิลเป็นเซลล์ใหม่ มิสเตอร์หรืออาจารย์โยชิโนริก็เฝ้าสังเกต จริงๆกระบวนการการกลืนกินเซลล์มีการค้นพบมาตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นการเข้าไปเจาะลึกเข้าไปศึกษาในรายละเอียดจนค้นพบเป็นสาเหตุที่มาที่ไป แต่ดอกเตอร์โยชิโนริแกเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักชีววิทยาที่ทำงาน เกี่ยวกับยีสต์มาเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี แกสังเกตกระบวนการของ วงจรชีวิตของยีสต์ แกก็มองเห็นว่ากระบวนการการกลืนกินเซลล์ตัวเองของยีสต์เก่าๆ การในการเพาะเลี้ยงยีสต์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เข้ามาสอดคล้องกับการกระบวนการการ กลืนกินเซลล์ภายในร่างกายของคน ก็ทำให้เป็นสมมติฐานที่แกเข้าทำการทดลองจนกระทั่งค้นพบ ระบบที่เรียกว่า autophagy จนได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันสิบหก กระบวนการนี้ก็มีการค้นพบเข้าไปอีกว่าหลังจากที่เรามีอายุมากขึ้นเลยวัยเจริญพันธุ์เลยวัยหนุ่มสาวและกระบวนการนี้ มีระบบการทำงานที่ประสิทธิภาพที่ลดลง อะไรที่จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้มีการกระตุ้น การทำงานของระบบ Autophagy ได้ ก็มีการค้นพบว่าการที่เราไม่ได้กินอาหาร เป็นระยะเวลาระยะเวลาหนึ่ง ร่างกายเราก็จะ มีการส่งสัญญาณไปว่าไม่มีอาหารเข้ามาแล้ว ดังนั้นก็จะเกิดการเร่งกระบวนการ รีไซเคิลเซลล์เกิดขึ้น หมายความว่าเมื่อเราอดอาหารเป็นระยะเวลาหนึ่ง ร่างกายก็จะเตรียมพร้อมว่าเราไม่มีอะไรเข้ามา ในกระบวนการการเร่งรัดนี้ก็ประมาณกันว่าระบบ Autophagy จะเริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการ อดอาหารไป อย่างน้อยหรือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป ร่างกายเราก็จะมีสัญญาณบอกว่า เราไม่มีอาหารเข้ามาแล้วเราไม่มีพลังงานเข้ามาแล้วเราไม่มีอาหารให้กับเซลล์แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเก็บกวาดเซลล์เก่าๆเซลล์ที่เสียเนี่ยเข้ามากินเข้ามาสร้างเข้ามาปรุงเข้ามาทำให้เป็นเซลล์ใหม่ ก็ทำให้เกิดกระแสการเว้นช่วงการกินอาหารเพื่อกระตุ้นระบบเก็บกวาดเซลล์เก่าทำงานเซลล์ใหม่ นักวิทยาศาสตร์ที่ไปต่อยอดเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ มีแนวคิดออกมาต่างๆตามมาอย่างเช่น การที่เราเอาเซลล์เก่ามากระตุ้นให้เกิดการกลืนกินเซลล์เก่าๆเซลล์ที่เสียเข้ามารีไซเคิลใหม่ก็เป็นการที่เราผลัดเซลล์น้อยลงก็จะทำให้มีการแก่ตัวน้อยลง ก็ยืดอายุในการเปลี่ยนแปลงเซลล์มากขึ้นใช้เซลล์เก่าแทนที่จะต้องผลัดเซลล์ใหม่ ในการผลัดเซลล์ใหม่แต่ละครั้ง จะมีในส่วนของที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์ คือความยาวของ ดี เอ็น เอ จะสั้นลงในเซลล์ที่ผลัดขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเซลล์ที่สั้นลงก็จะหมายถึงเซลล์ที่มีอายุ มากขึ้น ทำให้เซลล์นี้เป็นเซลล์ที่แก่ชราที่ทำให้เซลล์นี้เสื่อมสภาพลงค่อยๆค่อยๆสั้นลงเมื่อเทโลเมียร์ค่อยๆสั้นลง จนมีแนวคิดที่ว่าทำยังไงที่เราจะคงความยาวของขาของ ดี เอ็น เอ ที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์เอาไว้ยิ่งยาวแล้วยิ่งจะมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นสิ่งที่จุดชนวนแนวคิดของการทำ intermittent fasting ก็คือการยืดเวลาในการรับประทานอาหารเว้นช่วงในการรับประทานอาหารออกไปในสมัยก่อน เราก็จะมองว่าเราอดอาหาร จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายเราจะต้องการ อาหารสามเวลาห้าเวลามีอาหารว่าง แต่หลังจากที่มีการค้นพบการประกาศรางวัลนี้ออกไปก็จะทำให้มีแนวคิดที่แตกต่างออกไปก็คือ ยิ่งมีการยืดเวลาในการกินอาหารออกไปทำให้ร่างกายคิดว่า เราเนี่ย ขาดอาหารเราจะไม่มีอาหารร่างกายก็จะไปกระตุ้นระบบ recycle cell ขึ้นมา จะทำให้มีการแก่ชราน้อยลงมีการใช้เซลล์เก่าเข้ามา recycle ประกอบกับในการทำ fasting intermittent fasting ในช่วงเรานอนเราจะมีเข้าสู่ fasting state ก็คือ การใช้พลังงานจาก ไขมัน จาก ระบบไขมันที่มีอยู่ในร่างกายเข้ามาแล้วเพราะกลางคืนเราไม่ได้กินอะไรเป็นเวลาสิบสองชั่วโมง บางแนวคิดก็ให้ fasting ต่อไปเลยเป็นสิบหกชั่วโมง หรือที่เรียกว่า สิบหกทับแปด ก็คือมีช่วงที่เว้นจากการรับประทานอาหารสิบหกชั่วโมงทานอาหารอยู่ในช่วงแปดชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายกระตุ้นในการ ทำงานของการใช้ไขมันเบิร์นไขมันและ เป็นการลดระดับของการกระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินยืดระยะเวลาไปแล้วก็มีช่วงรับประทานอาหารแค่แปดชั่วโมงก็คือทานสองมื้อต่อวันอย่างสมมุติว่าเรากินมื้อเย็นมื้อสุดท้ายหกโมงเย็น ถ้าเราตื่นมาตอนหกโมงเช้าก็คือสิบสองชั่วโมง เราไปทาน มื้อเช้าอีกทีหนึ่งก็บวกกับมื้อเที่ยงที่เรียกว่าบรันช์ไปช่วงสิบโมงก็คือพวกที่เรียกว่า สิบหกทับแปด หรือเรากินมื้อเย็นสองทุ่ม เราก็สกิปมื้อเช้าไปเลยแล้วก็ไปกินมื้อเที่ยง อันนี้เรียกว่าการทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด จริงๆก็คือกินวันละสองมื้อหรือบางคนก็กินมื้อเที่ยงไม่กินมื้อเย็นก็จะทำให้ร่างกายพักระบบในการย่อยอาหาร และก็กระตุ้นออโตฟาจีซึ่งบางคนถ้าเรา มองดูก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เรียกว่า ยี่สิบสามทับหนึ่ง ก็คือการเว้นช่วงการกินอาหาร ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้วก็ ช่วงกินอาหารหนึ่งชั่วโมงก็ถ้าเราจะมองก็คือกินวันละมื้อ การกินวันละมื้อถ้าเรามองเมืองไทยเราหรือในพุทธศาสนาอย่างพระก็จะฉันวันละมื้อก็จะมีแนวคิดนี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็ ในคัมภีร์ใน บันทึกของพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าก็จะมีบอกว่า ทำให้กายเบาปราศจากโรคภัยในการที่เรากินน้อยกินวันละหนึ่งมื้อ ก็อาจจะเป็นการค้นพบระบบ Autophagy ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้ว บางศาสตร์บางตำราก็จะมีการ เว้นช่วงในการกินอาหารที่เรียกว่า โอ ดี เอ็ม One Day a Meal ก็หมายถึง กินอาหารวันเว้นวันพักยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็คือเรา ข้ามวันแล้วก็สมมุติว่ามื้อสุดท้ายเรากินวันนี้สองทุ่มอีกวันหนึ่ง เราก็ไม่กินอะไรเลยแล้วไปกินเช้าอีกวันหนึ่ง ก็มีหลายๆแนวคิดมีหลายๆวิธีของการทำ intermittent fasting การทำ intermittent fasting ต้องขอย้ำว่าเป็นการเว้นช่วงการกินอาหาร ไม่ใช่การอดอาหาร หมายความว่าเวลาที่เรา ถึงเวลากินเราก็ต้องกินให้ปริมาณสารอาหาร ปริมาณ แคลอรี่ ปริมาณอาหารเพียงพอสำหรับการใช้งานของแต่ละคนของแต่ละกิจกรรม จะบอกว่าให้เหมาะกับกิจกรรมในวันนั้นๆ เช่นวันนี้เราจะมีการไปใช้ แรงงานเยอะ มีการออกกำลังกายมาก เราก็จะกินมาก วันที่เราไม่ได้ใช้ร่างกายมาก เราก็จะกินน้อย แต่ว่าในช่วงที่กินเราต้องกินสารอาหารแล้วก็ ปริมาณอาหารให้เพียงพอ ไม่ใช่เป็นการอดอาหาร การอดอาหารกับการ เว้นช่วงการกินอาหารที่เรียกว่า ไอ เอฟ ที่เป็นกระแสอย่างทุกวันนี้ก็จะแตกต่างกัน การอดอาหารทำให้ร่างกายขาดสารอาหารแล้วก็จะไปชะลอระบบเผาผลาญลง แต่ในทางกลับกันการเว้นช่วงการกินอาหารไปกระตุ้นให้ระบบการใช้ไขมันในร่างกายดีขึ้น ไปกระตุ้นให้เกิดระบบ Autophagy ในการรีไซเคิลเซลล์เก่าๆ รีไซเคิลเซลล์ที่เสียแล้วเอามาใช้ ก็เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพ ยุคใหม่ที่มีเทรนด์เข้ามาในในในปัจจุบันนี้ ในการทำ ไอ เอฟ มีบางตำราก็จะบอกว่าการกินอาหาร ในแบบที่เรียกว่า ซี อาร์ Calorie Restriction จะไปช่วยในการกระตุ้น Autophagy ให้ดีขึ้น ก็คือการลดปริมาณการกินอาหารให้น้อยลง ซี อาร์ ก็คือเรากินอาหารเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ากินให้พออิ่ม ไม่ใช่กินจนอิ่มท้องแตกจนกินไม่ไหวพยายามกินอาหารให้ ให้พออิ่ม กินอาหารให้พอดี กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วกินอาหารที่เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ไม่ใช่กินอาหารที่เป็นอาหารที่เรียกว่าขยะอย่างเช่น ของทอดไอศกรีมขนมเค้กชานมไข่มุกพวกนี้ไม่ได้ถูกเรียกว่าอาหาร เขาจะถูกเรียกว่า empty calorie หมายความว่ามีแต่แคลอรี่ไม่มีสารอาหาร เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงพวกนี้ทานอาหารหรือเราบริโภคอาหารที่มีสารอาหารจากธรรมชาตินะฮะก็คือ ก็พืชผักผลไม้ทั่วไปที่เราทราบกันดี อันนี้กระบวนการ ซี อาร์ ที่มีแนวคิดว่าจะช่วยกระตุ้นระบบ Autophagy ให้ มีกระบวนการกำจัดขยะภายในเซลล์ แล้วก็ยังบอกว่าทำให้มีมีงานทดลองในงานวิจัยในหลายงานที่บอกว่า พวกทดลองกับหนูทดลองกับลิง ทดลองกับสัตว์ต่างๆ บอกว่าเมื่อเราลดพลังงานหรือลดแคลอรี่จากอาหารลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านนั้นก็คือจากสัตว์ ก็คือเราลดปริมาณอาหารลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้สัตว์อย่างพวกสัตว์ในห้องทดลองแล้วแมลงมีอายุยืนยาวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอกลับกันพอมาทดลองในกลุ่มทดลองที่เป็นคนเป็นระยะเวลา สิบ ปี ผลการทดลองกลับเป็นในทางตรงกันข้าม หมายความว่าตัวเทโลเมียร์ของคนเหล่านั้นสั้นกว่าคนทั่วไปในปกติ เมื่อเราผลัดเซลล์ ตัวใหม่ออกมา ก็จะมี ความยาวที่สั้นลง เมื่อเราเปลี่ยนแปลงเซลล์ตัวใหม่ออกมา เซลล์ผลัดเซลล์ใหม่มาก็เทโลเมียร์ก็จะสั้นลง สั้นลง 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 กระบวนการ Autophagy ก็คือ การเอาเซลล์เก่าเข้ามารีไซเคิลใหม่ ยังไม่ต้องผลัดเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวขาเทโลเมียร์ก็จะยังเป็นขาเทโลเมียร์ตัวที่ความยาวเท่าเดิม ก็จะทำให้มีความชราช้าลง แต่ในทางกลับกันในกลุ่มทดลองที่ทำ ซี อาร์ ก็คือให้ทาน อาหารลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวัดความยาวของเทโลเมียร์แล้วปรากฏว่าสั้นลงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป แปลว่าพวกนี้แก่เร็ว นั่นก็เป็นแนวคิดที่ยัง ยังไม่ยืนยันนะฮะแต่ว่าเป็นแนวคิดที่พอจะมองเห็นว่าการกินแบบ ซี อาร์ ไม่ได้ส่งผลให้อายุของเซลล์อ่อนเยาว์ลงสักเท่าไหร่ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไม ในสัตว์ทำให้อายุยืนขึ้น แต่ทำไมในคนทำให้ขาของเทโลเมียร์สั้นลง ดังนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือเราก็กินอาหารแต่พอดีก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ออยู่ในขบวนการที่เรียกว่าสายกลาง เรามีการเว้นช่วงในการรับประทานอาหารบ้าง เพื่อให้ระบบเผาผลาญระบบของร่างกายฮอร์โมนต่างๆมีการหยุดพัก เหมือนอย่างที่ธรรมชาติได้ออกแบบมาใน ยุคบรรพบุรุษนักล่าของเราถ้าหลายๆคน ได้ติดตามได้คุยก็จะรู้ว่าสมัยก่อนเราเอง ไม่ได้ตื่นมาแล้วมีข้าวกิน เราเองจะต้องออกไปหาอาหารออกไปล่าสัตว์กว่าเราจะได้ กินอาหาร บางครั้งก็จะใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมงในช่วงที่เราหลังจากที่เราตื่นมากว่าที่ บรรพบุรุษของเราจะได้กินอาหาร ซึ่งธรรมชาติก็ออกแบบระบบเหล่านี้ขึ้นมารองรับ ในช่วงที่ขาดแคลนอาหารในช่วงที่ฤดูกาลฟ้าฝนไม่เป็นใจธรรมชาติไม่เป็นใจ ระบบก็จะมีการนำเซลล์เก่าเข้ามาใช้ ในในปัจจุบันก็มีการสลับในการกินอาหารในแบบที่เรียกว่า ไอ เอฟ ก็จะทำให้ มีสุขภาพที่ดีขึ้น ในวงการแพทย์หลายๆโรคก็มีการนำ ไอ เอฟ เข้ามามีส่วนในการช่วยในการ ดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆ อย่างการ reverse เบาหวาน หลังๆก็นอกจากให้กินอาหารที่เป็นลักษณะที่เป็น low carb แล้วก็มีการใช้ ไอ เอฟ หรือการยืดเวลาในการกินอาหารลงเพื่อที่จะให้ระดับอินซูลินที่ท่วมที่ดื้อ มีการเว้นช่วงในการ ฮอร์โมนอินซูลินที่หลั่งออกมา ซึ่งก็มีการยืนยันมีผลของการ ทดลองผลของการรักษาในแบบ นำ ไอ เอฟ เข้ามาร่วมกับการกิน low carb การกินคีโต ได้ผลในการรักษาโรคเบาหวาน แล้วก็ยังมีหลายๆโรคที่ทำให้กลับมาเป็นสุขภาพดีโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยา แน่นอนที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสมและความพอดี อะไรที่ เราทดลองเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับเราเราให้สุขภาพดีเราก็ทดลองแล้วเราก็ลองทำดู การศึกษาหาข้อมูล ในปัจจุบันก็เป็นโลกที่เรามีข้อมูลข่าวสารเข้ามามากมาย ก็ต้องค่อยๆบริโภคข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็ศึกษาแล้วก็สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญดู อันนี้ก็เป็นการพูดถึงรางวัลโนเบลซึ่งได้รับมา เมื่อสี่ปีที่แล้วในสัปดาห์นี้พอดีในเมื่อวันที่สามตุลาคม สำหรับสัปดาห์นี้ก็พูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
สถานีกินอยู่เป็น three sixty degree Tips of Life here.